สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็เป็นเสื้อรุ่นแรก ของน้องเลยนะครับนี่มีรูปน้องด้วยนะครับเห็นไม่ชัดก็ ดูตามปกคลิปได้นะครับก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับก็คือ น้องนีนี่พิชยาภาสุปัญญาสมาชิกรุ่นที่1ของวง CGM48 นั่นเองนะครับและ เรื่องที่ผมจะนำมาพูดถึงน้องนีนี่ในวันนี้เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ ไม่กี่วันก่อนนี้เองนะครับที่ผมมีโอกาสได้ดูไลฟ์ของน้องแล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยผมปล่อยเรื่องนี้ให้ผ่านไปเฉยๆไม่ได้นะครับก็ จริงๆน้องไลฟ์มาหลายวันแล้วแต่ว่าผมก็ต้องหาทางเขียนถึงน้อง ทำคลิปพูดถึงน้องให้ได้ผมรู้สึกว่า มันไม่ได้ว่ะมันต้องพูดอ่ะคือ รู้สึกว่าใจน้องได้จริงๆกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ผู้คนคงรู้แหละคงเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้นะจากไลฟ์ล่าสุดของน้องก็คือการที่ น้องไม่ติดเซมบัสึใน อัลบั้มล่าสุดของวงนะครับก็คืออัลบั้ม Lip Gloss นะครับก็ เป็นเรื่องที่ หลายคนก็ตกใจพอสมควรแหละเพราะว่าน้องก็ทำสถิติติดเซมบัสึในวงมาตลอดใช่ไหมครับแล้วก็ คราวนี้ น้องหลุดไปซึ่งเหตุผลหลักๆที่ ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วซึ่งลีน่าเองก็อธิบายให้น้องฟังอธิบายทุกคนฟังอยู่แล้วว่าเป็นเรื่องของการที่ น้องถูกสั่งพักงานก็เลยทำให้ น้องไม่ติดนะครับซึ่ง มันก็เหมือนกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อย่างเช่นไข่หวานนะครับแล้วก็รอบนี้ก็เป็น แองเจิลเป็นต้นนะครับก็ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวน้องพูดกับเหตุการณ์นี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวมาว่ากันนะครับเราไปว่ากันเรื่องเหตุการณ์เก่าๆก่อนที่ผมรู้สึกว่า ใจน้องมันได้นะครับก็คือเหตุการณ์แรก เหมือนเป็นการเล่าซ้ำเดิมนะเพราะว่าพูดถึงนี่ทีไรผมจะพูดถึงเรื่องนี้ตลอดบ่อยๆมากๆแต่ผมรู้สึกว่า ไอ้เรื่องเดิมๆเรื่องนี้มันควรนำมา เล่าสู่กันฟังแล้วมันไม่ควรปล่อยผ่านนะเพราะว่า คนที่ตามน้องมาตั้งแต่เก่าก็น่าจะรู้สึกดีที่ น้องพูดแบบนี้ส่วนคนที่เพิ่งมาตามวงไม่นาน ถ้าได้ยินเรื่องนี้ก็น่าจะรู้สึกดีไปกับน้องเช่นกันเพราะฉะนั้นผมก็จะนำเรื่องนี้ มาเล่าสู่กันฟังอีกรอบนะครับแล้วก็คงไม่ใช่รอบสุดท้ายนะครับให้เป็นร้อยรอบพันรอบผมก็จะเล่าอย่างนี้นี่แหละใครจะทำไมนะครับก็ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ตั้งแต่ตอนออดิชั่นนั่นแหละนะครับ ก็ น้องมาออดิชั่นวง CGM48 รุ่นที่ 1 ด้วยความหวังว่าอยากจะติดให้ได้นะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้สมัยเด็กๆน้องก็ไปออดิชั่นเข้าสู่ รุ่น 2 ของวง BNK48 นะครับ แต่ว่า น้องไม่ติดตอนนั้นก็ไม่รู้เหตุผลอะไรแหละเด็กไปหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับมันเหตุผลมันอยู่ที่คณะกรรมการไม่ใช่ผมนะครับ แต่ว่าตัวน้องเองก็ไม่ท้อนะครับ ก็ยังตามความฝันต่อไป คือมาออดิชั่น เข้าสู่วง CGM48 ด้วยความหวังว่าฉันต้องเป็นให้ได้ นะครับ ซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ย คณะกรรมการทราบว่าน้องเคยออดิชั่นรุ่น 2 มาก่อนของ BNK ก็เลยยิงคำถามกลับไปหาน้องว่า แล้วถ้าสมมุติครั้งนี้น้องไม่ติดอีกล่ะ น้องจะทำยังไงหนูจะทำยังไง น้องสิ่งที่ผมเห็นในเซนไปคือ น้องตอบแบบอัตโนมัติทันด่วนทันทีอ่ะแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องมานั่ง บิวอารมณ์เลยถามมาตอบกลับสวนเลยคือ พวกพี่ก็จะได้เห็นหนูทุกครั้งที่มีการออดิชั่นซึ่ง โห ได้ยินประโยคนี้ไปนี่แบบ น้องซื้อใจผมตั้งแต่วันนั้นเลยนะผมรู้สึกว่า เฮ้ยใจน้องมันได้อะคือแบบ ถ้าไม่ติดน้องก็ยังสู้ต่อคืออยากฉันจะเป็นอ่ะฉันจะเป็นให้ได้อ่ะพวกพี่จะได้เห็นหนูทุกครั้งที่มีการออดิชั่นแน่นอนแล้ว พอเอามา ประจวบเหมาะกันกับรูปร่างหน้าตาน้องฝีไม้ลายมือการร้องเพลงเล่นดนตรีได้ของน้องอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า คณะกรรมการก็ <laughs> ไม่ควรเอาน้องออกใช่ไหมล่ะ คือน้องแบบพร้อมทุกอย่างจริงๆแล้วก็ นี่แหละและเหตุผลสำคัญที่สุดที่ผมว่าทำให้น้องติดนะก็คือประโยคนี้นั่นแหละที่มันแสดงให้เห็นเลยว่าใจของน้องอ่ะมันได้จริงๆแล้ว ไอ้คนแบบเนี้ยมันต้องอยู่ในสังคมแบบนี้ต้องทำให้ ไอดอล โด่งดัง 48 Group Thailand โด่งดังให้ได้นะครับก็ นั่นเป็นที่มาที่ทำให้ น้องนีนี่ติดเซบสึ ไม่ใช่ติดเซบสึผิดติด เข้ามาอยู่ในวง CGM48 จนได้นะครับอ่ะมาต่อนะครับเรื่องต่อมาที่ผมรู้สึกว่า ผมประทับใจน้องนีนี่มากๆเลยก็คือ ก็เป็นเหตุการณ์เดิมๆที่ผมก็เคยนำมาเล่าแล้วล่ะและผมรู้สึกว่าเอ้ยใจน้องมันก็ได้เช่นกันนะครับก็คือเหตุการณ์ที่ ตอนนั้นเหมือนมันจะมีช่วงที่แบบ โควิดมันก็มาแล้วเขาก็จัดแบบ เขาเรียกว่านะ Music Box ออนไลน์กันนะครับก็คือให้ member ไป ทำคลิปร้องเพลงของตัวเองแล้วก็มาส่งครูเปิดให้ดูกันทางออนไลน์ ให้แฟนคลับได้เห็นด้วยนะครับแล้วก็ณช่วงเวลานั้นน่ะ ครูปิ๋มยังทำหน้าที่เป็นชี้นินของวง BNK48 แล้วก็เป็นครูสอนร้องเพลง ของทั้งสองวงอยู่นะครับ ซึ่ง ครูปิ๋มก็ให้คำแนะนำแก่น้องดีนี่ซึ่งน้องดีนี่วันนั้นทำได้ดีมากๆนะครับ ครูปิ๋มก็แนะนำน้องนีดีว่า นีนี่มีของอยู่ในตัวเยอะมากทั้งเสียงร้องทั้งพลัง energy อะไรก็แล้วแต่แต่ว่า มันจะ drop ลงไปทันทีเมื่อน้องตื่นเต้นเมื่อหนูตื่นเต้นมากๆเพราะฉะนั้นหนูต้อง กลบจุดนี้ให้มิดให้ได้ต้องพยายามลบจุดนี้ออกไปจากตัวเองให้ได้นะครับ ซึ่งสิ่งนี้ ครูปิ๋มพูด ในไลฟ์ที่แฟนคลับจำนวนมากก็ได้ยินด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีสองทางให้เลือกถ้าคนที่แบบ คิดแย่ๆก็แบบโอ้ครูหักหน้าเราเปล่าคนฟังตั้งเยอะแยะ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบน้ำเต็มแก้วก็แบบอาจจะไม่พัฒนาตัวเองต่อไปมันก็มี ใช่ไหมครับในสังคมปัจจุบันของบ้านเรา แต่ น้องนีนี่ไม่ใช่น้องทราบดีว่าสิ่งที่ครูพูดครูหวังดีกับน้องอยากให้น้องพัฒนาตัวเอง ขึ้นมาให้ได้จริงๆนะครับน้องนีนี่ก็เลยเอา สิ่งที่ครูปิ่มแนะนำ มาปรับกับตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าใครสังเกตว่าหลังช่วงแรกๆกับช่วงหลังๆไม่เหมือนกันนะช่วงแรกๆน้องนีนี่เต้นเก่งร้องก็ดีแต่ว่าจะมีความอาการตื่นเต้นอยู่หน่อยๆแต่ตอนเนี้ย น้องขึ้นไปแสดงอย่างมั่นอกมั่นใจมาก ในทุกๆครั้ง ที่ผมสังเกตมาคือแบบน้องมั่นใจมากๆเลยแล้วแบบ นี่แหละก็เลยทำให้แบบ น้องทำ ตอนนี้น้องเฉิดฉายมากๆเป็น center ไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะ มีผลงานเป็นศิลปินเดี่ยวตัวเองใน Indie Camp แล้วนะครับก็ถือว่า น้อง ไม่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง น้องไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วผมรู้สึกว่าตรงนี้ใจน้องมันได้มากๆแล้วผมรู้สึกว่า อยากให้ ในสังคมไทยมีเด็กแบบนี้เยอะๆนะครับจะทำให้ สังคมไหนที่มีเด็กแบบนี้เยอะมีคนแบบนี้เยอะๆสังคมมันจะพัฒนาไปได้ไกลแน่นอนนะครับแล้วก็มาที่เรื่องสุดท้าย ก็คือเรื่องล่าสุดนี่แหละที่ผมต้องนำมาเล่าสู่กันฟังเป็นคลิปตอนนี้ก็คือ ผมรู้สึกว่า น้อง ใจได้จริงๆกับเรื่องนี้คืออ่ะ การที่ไม่ติดเซบสึ ทั้งที่แบบติดมาตลอดเนี่ย มันก็เสียใจอ่ะมันเรื่องต้องเสียใจแน่นอนเนาะ แต่ ผมรู้สึกว่า น้องเข้าใจได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นว่า มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเนาะถึงน้องจะแบบติดเซบสึมาตลอดล่าสุดเป็น center เลยก็จริงแต่ น้องก็ทราบดีว่าที่ผ่านมาน้องทำผิดอะไรก็ไม่รู้ละจนโดนพักงาน แล้วก่อนหน้านั้นก็มีคนที่ทำผิดแล้วก็โดนพักงานมาแล้วแล้วก็ไม่ติดเซนบัสสึเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่น้อง ไม่ติดเซนบัสสึด้วยเหตุผลนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกน้องเสียใจแหละแต่น้องเข้าใจได้และน้องรู้สึกว่า น้อง ก็ต้องเคารพกฎกติกา ที่วาง ไว้ที่สังคมวางไว้ไม่งั้น สังคมมันอยู่ไม่ได้ แล้วน้องก็พูดดีมากเลยว่าแบบ มันคงไม่ยุติธรรมถ้าหนูจะติดในขณะที่ คนอื่นที่เขาแบบเคยโดนพักงานมาก่อน ก็ไม่ติด แล้วก็มันก็คงไม่แฟร์กับ member คนอื่นที่แบบเป็นเพื่อนพี่น้องเป็นครอบครัวเดียวกับน้อง ที่เขา ทำตัวปฏิบัติตัวดีแล้วเขาจะไม่ติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าเนี่ย คนแบบเนี้ยมันต้องมีในสังคมอ่ะเยอะๆอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าการที่น้องกล้ามาพูดตรงเนี้ยใจน้องมันได้จริงๆนะครับก็ชื่นชมน้องนีนี่มากๆที่ โอ้โหจากคนที่แบบหน้าตาก็สวยอยู่แล้วกลายเป็นว่าจิตใจน้องเป็นแบบนี้อีกนี่แบบโอ้โหยิ่งชื่นชมเข้าไปใหญ่ก็ชื่นชมหนูมากๆเลยรู้สึกว่า โหอินดี้แคมป์ เพลงหนูต้องออกมาดีแน่ๆนอนจากการที่หนูเป็นเด็กดีๆแล้วก็ทัศนคติดีๆอย่างเงี้ยมันจะสื่อออกมาได้จาก ผลงานแน่นอนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ